สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะเราจะมาดูเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าคนที่เขาสร้างเวรสร้างกรรมไว้กับคุณเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหน นะแล้วกรรมที่เขาทำกับคุณเป็นอย่างไร และผลกรรมนั้นนะจะเป็นอย่างไรถ้าหากมันสะท้อนย้อนกลับไปหาคนเหล่านั้นกับคลิปแรนดอมที่ว่า แรงกรรมสะท้อนย้อนกลับ คนที่คิดบ่อนทำร้ายทำลายชื่อเสียงของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้จะเป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไรความโดดเด่นในตัวของคุณเป็นอะไรทำไมเขาถึงสร้างเวรสร้างวิบากกรรมไว้กับคุณนะคะแล้วสิ่งที่พวกเขาจะได้รับจะเป็นเรื่องอะไร มูนราศีมีนราศีกรกฎแอริสราศีเมษธาตุไฟพลูโตธาตุลมมิถุนกุมลิบบ้าราศีตุลธาตุลมจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสสกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำซักเซทเรียสราศีธนูชาธาตุไฟ ราชธนามีนกรกฎพิจิกตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มีสิบสี่ สิบแปด หนึ่ง แปด เก้า ยี่สิบสอง เจ็ดแล้วก็ยี่สิบสี่นะเรามาดูกันสิว่า พลังงานของคุณตัวของคุณเนี่ยทำไมทำไม ถึงมีผู้คนมากมายนะคะที่เข้ามาสร้างเวรสร้างกรรมกับคุณสร้างวิบากกรรมกับคุณนะคะมันเกิดมาจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวเรามาถามไพ่เจ็ดสิบแปดใบกัน พลังงานของคุณนะคะที่ได้รับวิบากกรรมเวรกรรมเหล่านั้นเกิดมาจากสาเหตุอะไร หกเหรียญนี้รีเวิร์สนะคะ บางคนท่านนะคะก็เคยทำบุญทำทานให้ความช่วยเหลือเขานะคะแต่ยิ่งทำบุญมากเท่าไหร่นะมันเหมือนกับว่ามีบททดสอบในชีวิตเยอะนะคะยิ่งเป็นคนจิตใจดี นะคะธรรมะธรรมโมทำบุญนะแล้วก็เป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถความเชี่ยวชาญความฉลาดนะเหนือกว่าคนอื่นๆนะคะแต่ว่าคือเหมือนกับว่าเป็นวิบากกรรมนะอาจจะเป็นวิบากกรรมที่เข้ามาบทเข้ามาเป็นบททดสอบในชีวิตของคุณให้คุณได้พบเจอโอกาสและก็ช่องทางของคุณในเรื่องของการทำมาหากินการลงทุนทำธุรกิจการงานให้คุณได้เจอคนดีๆเจอเพื่อนดีๆเจอสังคมดีๆคนเหล่านั้นคนที่มีพลังงานของความ toxic นะคะพลังงานของความอิจฉาริษยาพลังงานของคนที่มาสร้างเวรสร้างกรรมกับคุณเนี่ยคือเป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับว่า อาจจะไม่มีความสุขในชีวิตเนาะ มีปัญหาชีวิตนะ มีความเครียด มีความกดดันชีวิตของเขา แล้วพอมาเจอพลังงานของคุณอาจจะมีความรู้สึกไม่ชอบ นะคะ ไม่ชื่นชม ไม่สนับสนุน ไม่เห็นด้วย อิจฉา นะ หรือว่าอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเกิดความทุกข์ เกิดความไม่สบายใจเหมือนเหมือนกันกับเขา เนี่ยพลังงานของคนที่ชอบทำบุญเนี่ยนะคะ หรือว่าจิตใจดีเป็นผู้ถูกเลือก นะคะ ผู้ถูกเลือกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ถูกเลือกจากเจ้ากรรมนายเวรนะ เข้ามาบท เข้ามาเป็นบททดสอบในการที่แบบ นำคุณไปสู่เส้นทางของคุณ นำ นำคุณไปเจอผู้คนที่รักคุณนะคะ อย่างแท้จริง นำคุณไปเจอ เอ่อ ให้คุณได้พ้นทุกข์นะคะ พ้นจากเส้นทางพลังงานของคน toxic สังคมไม่ดีนะคะ แล้วก็ให้คุณได้มีความสุข นะคะ ที่แท้จริง ให้คุณได้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่แท้จริงนะคะ คือเมื่อต้องผ่านบททดสอบกันก่อนน่ะ กว่าจะเหมือนกับว่ามีความร่ำรวยมีความสำเร็จนะ มีโอกาสดีๆ หรือว่าได้พบเจอเส้นทางของความสงบสุขของชีวิตนะคะ ก็ผ่าน ผ่านเจ้ากรรมนายเวรหมดละนะ เดี๋ยวก็จะไปเจอสิ่งดีๆแน่นอนนะคะ นี่คือพลังงานของคุณเส้นทางของคุณนะคะ แรงกรรมนะคะ สะท้อนย้อนกลับคนที่คิดบ่อนทำร้ายทำลายคุณ จากที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาชอบทำบุญชอบช่วยเหลือ ชอบแบ่งปันสร้างบุญสร้างกุศล นะ สร้างความดีงามมาตลอดเวลา แรงกรรมจะสะท้อนย้อนกลับคน ที่คิด ร้ายคิดทำลายคุณอย่างไร เรามาดูซิว่า คนเหล่านั้นนะจะเป็นกลุ่มคนแบบไหนสังคมแบบไหนและเขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรนะคะไพ่ห้าใบแถวแรกจะเป็นพลังงานของคนที่คิดร้ายบ่อนทำลายคุณ และไพ่ห้าใบแถวหลังจะเป็นสิ่งที่เขาจะต้องได้รับนะจากผลกรรมจะมาขยายแถวแรกนะคะ เรามาดูบุคคลที่หนึ่งที่เขาจะได้รับแรงกรรมแล้วก็ผลดำผลกรรมที่เขาคิดบ่อนทำร้ายทำลายคุณ บุคคลที่หนึ่ง Eight of Swords เป็นคนที่ไม่ต้องการนะ คือเขามีความชัดเจนนะ คือเขาไม่ต้องการให้คุณเนี่ยใช้ความรู้ความสามารถ นะในการสร้างรายได้ ให้กับตัวของคุณแล้วคุณจะร่ำรวยนะ อันนี้คือไม่ชอบ จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่า เพื่อนเก่า สังคมเก่านะคะ ถ้ามีการมาคอมเมนต์ มีการมาบั่นทอนจิตใจของคุณ เรื่องของการทำมาหากินสร้างรายได้ขัดขวางรายได้แล้วก็ผลประโยชน์นะ อาชีพการงานที่คุณทำเนี่ย คนคนนี้เลยนะคะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่า เพื่อนเก่า สังคมเก่า นะ ที่เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถ นะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จสร้างรายได้ มีอาชีพ มีเงินมีทองร่ำรวยนะคะ โดยที่แบบคุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลย พลังงานของคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นไลฟ์โค้ช เป็นคนที่มาชี้แนะแนวทางสอนสั่งคนอื่น คุณมีความรู้ความสามารถเฉพาะตัว แต่เขาไม่มีเหมือนคุณนะคะ เขาไม่มีความคิดดี คิดบวก หรือว่าเป็นผู้ให้เหมือนกับคุณ แต่สิ่งที่คุณทำก็คือ คุณสามารถที่จะนำความรู้ความสามารถของคุณไปชี้แนะแนวทางช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะ ก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกหมั่นไส้อะนะคะ เธอจะเก่งอะไรนักหนา เธอจะมีความรู้ความสามารถความพิเศษ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอะไรนักหนา นะ ฉันทำอะไรเธอไม่ได้เลย ฉันบั่นทอนจิตใจเธอไม่ได้เลย นี่คือพลังงานของคนที่คิดกลั่นแกล้ง คิดร้ายทำลายคุณ และสิ่งที่เขาจะได้รับ มันต้องสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาแน่ๆ ถ้าหากเขาพูดทำร้ายคุณไม่ได้ กลั่นแกล้งคุณไม่ได้ ลดทอนอาชีพการงานการเงินของคุณไม่ได้ สิ่งตรงนั้นความทุกข์ใจ ความอิจฉาริษยานะคะ มันเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่แผดเผาจิตใจของเขา ความหมกมุ่น toxic ทำให้เขาเจอพลังงานบางสิ่งบางอย่างสะท้อนไปหาตัวเขา Devil เต็มตัวเลยนะคะ หน้าดำคร่ำเครียด ซีเรียสนะคะ กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สนใจ เธอจะขออะไรฉันไม่สน จิตใจเธอหมองหม่น หมองไหม้นะคะ ชอบคิดที่จะทำลายผู้อื่นด้วยคำพูดด้วยความคิด เธอมาขอบุญกุศล เธอมาขอความช่วยเหลือจากฉัน แล้วฉันจะช่วยเหลือเธอได้ยังไงนะคะ จิตใจคือแบบว่าไปทำลายผู้อื่นอะนะคะ แล้วก็ตัวเองอยากจะโชคดี อยากจะประสบความสำเร็จนะ แต่ไปพูดให้ร้ายว่าร้ายคนอื่นนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญก็ไม่มีผลไม่มีประโยชน์นะคะ เหมือนบุญตรงนั้นที่เขาทำมาลดทอนบาปที่เขาทำกับคุณนั่นแหละ ก็เลยเหมือนว่าชีวิตของเขาก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ และแรงกรรมสะท้อนย้อนกลับคนที่คิดบ่อนทำร้ายทำลายคุณ สังคมนะที่เขาอาจจะมีการนินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณ สร้างความวุ่นวาย สร้างความเจ็บปวดใจกับคุณนะคะ แล้วก็สร้างความเครียดนะ บางคนท่านคือแบบเครียดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับยุ่งวุ่นวายกับฉันมากเลยนะ แต่ตัวของคุณคือแบบเป็นคนที่สนใจในเรื่องของธุรกิจการงาน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบดูแลคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ยุ่งกับใคร ไม่สุงสิงกับใครเงี้ยนะคะ แต่นะผู้คนเหล่านั้นนะเห็นว่าคุณอ่ะมีความสุขมากกว่าเขา มีความสำเร็จมากกว่าเขา มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเนี่ย เก้าถ้วยคือเป็นคนที่เหมือนกับว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะ นะ ถ้าแบบว่าปล่อยให้คุณนะคะ ไปลอดเล่น เอ่อ ไปเรียกว่าอะไรนะ แสดงความรู้ความสามารถนะคะ ต่างๆมากมายเนี่ย ตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยนะ คือแบบปล่อยไปไม่ได้ จะต้องสกัดดาวรุ่งนะคะ ไม่ให้พุ่งแรง ก็เลยเป็นเหตุปัจจัยให้คนเหล่านั้นสังคมใส่ร้ายป้ายสีนินทาคุณ ทั้งทั้งคุณ ทั้งทั้งที่คุณไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลย ทั้งทั้งที่คุณเป็นผู้ให้ ทั้งทั้งที่คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ แล้วคุณก็เป็นรัก เป็นคนที่รักครอบครัวมีความกตัญญู เป็นคนที่นะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ ไม่ได้สนใจชีวิตของใคร ทำมาหากินนะ แต่คนเหล่านั้นคือแบบไม่ชอบอ่ะ เธอเก่งเกินไป เธอมีโอกาสที่จะโดดเด่นนะคะ เรียกว่าโลดแล่นบนแคทวอล์กอะไรเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าต้องสกัดดาวรุ่งคุณซะหน่อย ให้คุณตกนะคะ เรียกว่าตกเวทีก็ได้นะ นี่คือพลังงานคนเหล่านั้น และสิ่งที่เขาจะได้รับ เขาก็จะได้รับความอิจฉาริษยา ความปวดหัว ความที่แบบ เดทเนี่ย เดี๋ยวขอขยายหน่อยนะคะ เดทกับเก้าดาบ โอ้โห สิบดาบเลยเหรอ เขาจะเจอ คือเขาอะมีความทุกข์ใจ มีความไม่สบายใจกับชีวิตของเขาอยู่แล้ว ความทุกข์ใจที่มันพยายามจะแสดงออกมาให้คุณได้รับรู้เนี่ย คือการอิจฉาคุณนะ เขาจะได้ปลดปล่อยความรู้สึก เขามีปัญหาของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วการที่แบบเขาจะได้ปลดปล่อยความทุกข์ใจก็คือการได้กลั่นแกล้งคุณนะคะ ก็ให้อภัยเขาไป แต่ว่าผลกรรมต่างๆ มันไม่ได้ไปไหนหรอกนะ เพราะว่าการแก้ไขไม่ได้อยู่ที่การปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึก ความริษยาใส่ผู้อื่น แต่เป็นการที่ไปแก้ไขปัญหาของตัวเองต่างหากนะ คือเขาเอาเวลาของเขาความเครียดของเขามาอิจฉาคุณ สุดท้ายแล้วปัญหาของเขาก็ไม่ได้แก้ไขนะคะ และแรงกรรมสะท้อนย้อนกลับคนที่คิดบ่อนทำลายคุณนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องสิบดาบที่เขาจะเจอนะคะ คือเขาจะเจอปัญหาเจอเรื่องราวความทุกข์ใจความไม่สบายใจความเครียดนะ ความวิตกกังวลในสถานที่ทำงานผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เหมือนกับว่าเพ่งเล็งนะ ทำอะไรก็คือไม่ได้รับโอกาสดีๆ ไม่ได้รับความสำเร็จ ไม่ได้รับคำชื่นชมนะ เหมือนกับต้องเหมือนกับว่าทำดีก็คือไม่มีประโยชน์นะคะ ต้องอยู่เบื้องหลังนะคะ เหมือนกับว่าผลงานที่ทำเนี่ย แม้จะได้ได้รับคำชม ได้รับชื่อเสียง แต่ตัวของเขาก็คือแบบไม่ได้รับผลงานนะคะ เออ คนอื่นอาจจะแย่งผลงานเขาไปหมดอะนะ นี่คือสิ่งที่เขาจะได้รับ แล้วก็เหมือนกับว่าจะต้องทำอะไรที่มันเหมือนกับหัวเดียวกระเทียมลีบ ไม่มีใครสนับสนุนช่วยเหลือเขานะ พลังงานของคนที่คิดร้ายทำลายคุณเนี่ย มันสะท้อนย้อนกลับไปหาเขานะคะ เพราะว่าเขาทำกับคุณไว้ไง เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเรียกว่าขัดขาคุณอ่ะ ขัดขวางคุณนะคะ เตะตัดขาคุณอะไรเงี้ย ไม่ให้คุณได้รับโอกาสดีๆ ที่จริงแล้วโอกาสนั้นควรจะเป็นของคุณนะคะ แต่เขาแย่งชิงมาก็ได้หรือว่าพูดนะบั่นทอนก็ได้ สุดท้ายแล้วชีวิตของเขาคือเขาจะขยันทำมาหากินเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดกระจุยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะโดดเด่นโด่งดังได้นะคะ ก็ได้แค่นั้นนะ ได้แค่อีโก้กับความที่แบบเอ่อทรนงจองหองของเขานะคะ ก็ขยันนะ เสียแรงเหงื่อ เสียแรงเหนื่อยจนแบบเรียกว่าอาจจะเหนื่อยมากจน เหมือนกับชื่อเสียงความสำเร็จเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับนะเหนื่อยเปล่านะคะทำงานเปล่าเสียแรงเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ และแรงกรรมของคนที่คิดบ่อนทำร้ายทำลายคุณ เป็นพลังงานของคนที่เขาอ่ะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะเด็ดขาดคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีนะคะเขาก็ดีแหละแต่ว่าการที่เขาเนี่ยจะมาคิดอิจฉาริษยาคุณนะทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุปัจจัยหนึ่งเขาก็ดีกับคนอื่นนะ ถามว่าเขาจิตใจดีไหมก็จิตใจดีใจดีกับคนอื่นนะคะบุคคลที่แบบเขาสนิทสนมด้วยคนรักนะคะคนที่เขารู้จัก แต่กับคุณเนี่ยเขากลับมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยจะโดดเด่นเหนือกว่าเขา นะจะประสบความสำเร็จมากกว่าเขาจึงเป็นเหตุทำให้ตัวของเขาเหมือนกับว่ามีความรู้สึก อยากจะแข่งขันกับคุณนะอยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับชีวิตของคุณนะคะไม่เชื่อในพรหมลิขิตไม่เชื่อในโชคชะตาว่าเออชีวิตของคุณต้องเป็นแบบนี้คุณจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้เขาต่างหากล่ะเขาสมควรที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะแต่ไม่ได้นะเขาก็ได้แต่คิดนั่นแหละนะได้แต่พูดได้แต่อวยตัวเองนะคะ และ แรงกรรมสะท้อนย้อนกลับคนที่คิด บ่อนทำร้ายทำลายคุณ พลังงาน Knight of Wands เป็นพลังงานคนที่เหมือนกับว่ามีในเรื่องของความขยันนะคะคือเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งชอบทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง นะคะแล้วก็มักที่จะเหมือนกับว่าคือทำหลายอย่างแต่ก็ เหนื่อยนะคะไม่ประสบความสำเร็จ เหมือนความสำเร็จของเขาเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเองสูงเขาเป็นคนดื้อเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่เชื่อฟังใครไม่ไม่สนใจใคร นะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ อาจจะเคยประสบความสำเร็จแล้วก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเคย อาจจะมีในเรื่องของการที่ไม่ชอบคนที่ประสบความสำเร็จอายุน้อยกว่าตัวเองโดดเด่นกว่าก็ได้มันคือความอิจฉานั่นแหละ มันคือการที่ตัวของคุณแสดงออกถึงผลงานความรู้ความสามารถ นะความขยันความอดทนของคุณและคุณประสบความสำเร็จมากกว่าเขาจึงเกิดความริษยาเกิดความไม่ชอบเกิดขึ้นแม้เขาจะพยายามที่จะแบบเหมือนเรียกว่ายอมรับความรู้ความสามารถของคุณแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับว่า คือยังไงก็ ก็ไม่เชื่อนะคะยังไงก็ไม่สนใจนะฉันฉันเก่งกว่าฉันดีกว่านะประมาณนี้คือแบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะคิดว่าตัวเองเก่งกว่าเหนือกว่าคุณสุดท้ายแล้วก็คือแบบคือแพ้ก็ไม่ยอมแพ้นะคะอารมณ์ที่เหมือนกับว่าอาจจะถ้าทำธุรกิจการงานเดียวกันกับคุณหัวหน้าชื่นชมคุณแล้วหัวหน้าไม่ชื่นชมเขาแต่เขาก็ไม่ยอมรับอยู่ดีเขาก็คิดว่าเขาเก่งอยู่ดีนะคะ แรงกรรมสะท้อนย้อนกลับคนที่คิดบ่อนทำร้ายทำลายคุณ เป็นพลังงานของการสะท้อนย้อนกลับจริงๆสองเหรียญนะความแตกแยกความแตกหัก พลังงานของการเจอเจ้ากรรมนายเวร สิ่งที่เขาทำอะไรกับคุณไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนนะคะถ้าแบบเขาทำดีกับคุณเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นผลดีสะท้อนย้อนกลับไปหาธุรกิจการงานความดีของเขาแต่ถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณล่ะเนี่ยเขาพยายามที่จะแข่งขันเอาชนะคุณล่ะเขาต้องการขัดขวางคุณในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จนะคะสิ่งสิ่งนั้นนะจะเรียกว่าตัวของคุณจะได้รับความยุติธรรม นะในเรื่องของวิบากกรรมแน่ๆสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย เนี่ยหนึ่งเหรียญกับเก้าคทาคือ ความผิดพลาดความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะคือแบบคือเจออีกแล้วนะคนนี้แกล้งอีกแล้วคนนี้ใส่ร้ายอีกแล้วเราก็อุตส่าห์ทำดีด้วยแต่ไม่เคยมองเห็นความดีของเราเลยสุดท้ายแล้วนะคะ คุณจะได้รับโอกาสนะคะดีๆหรือว่าอาจจะมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือคุณหรือว่าคุณอาจจะได้รับความโชคดีเรื่องอื่นก็ได้นะ นะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณหรือว่าเห็นความดีในตัวของคุณที่แท้จริงโดยที่แบบว่าคุณไม่ต้องไปเป่าประกาศบอกก็ได้นะคะคือความดีมันจะปรากฏเองภายหลัง ส่วนคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะเขาก็ต้องเหมือนกับว่าทุกคนก็จะรู้ความจริงเหมือนกันว่าเขาทำอะไร และ แรงกรรมสะท้อนย้อนกลับ คนที่คิดบ่อนทำร้ายทำลายคุณ The Moon The Moon สองถ้วย The Moon สองถ้วยมันเป็นความทุกข์ใจความเศร้าใจนะคะของใครคนหนึ่งที่รู้สึกว่า จากที่เขาเคยได้รับความรัก นะความเอาใจใส่ความดูแลหรือว่าความสนใจจากคุณณตอนนี้เวลานี้ตั้งแต่คุณเนี่ย นะครับ มีโอกาสดีๆมีความสำเร็จในชีวิตคุณไม่สนใจเขาเลย คุณเหมือนทอดทิ้งเขาอะพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าคือหยิ่งทรนงในความสวยความหล่อของตัวเองจากที่คุณเคยสนใจเขาชอบเขามอบโอกาสดีๆให้กับเขาหรือว่าช่วยเหลือเขาแต่เขากลับไม่สำนึกบุญคุณหรือว่าเขาไม่เห็นว่าคุณเป็นคนดีเป็นคนสวยเป็นคนน่ารักณตอนนี้เวลานี้คุณไม่สนใจคุณสนใจโฟกัสชีวิตของตัวเองสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องมานั่งเครียดเสียดายคุณนะคะเหมือนไปเจอคนอื่นที่ไม่ดีหรือว่าไปเจอเพื่อนที่ไม่ดีไปเจอสังคมที่ไม่ดีนะไปเจอคนที่แบบเขาคิดว่าดีอะนะคะสุดท้ายแล้ว นะคุณน่าที่จะดีกว่านะคะแล้วคุณก็ไม่สนใจเขาอีกแล้วก็เลยเป็นเหตุทำให้เขาคนนั้นคิด สำนึกผิดนะคะเสียดายคุณนะบางคนท่านคือแบบแฟนแฟนหรือว่าคนรักเนี่ยทิ้งไปเลือกความสัมพันธ์อื่นใช่ไหมนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจเรานะคิดว่าเออเรา เป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบนี้อาจจะไปเหมือนกับว่า ไม่ชอบเราเนี่ยปฏิเสธเราโดยที่เหมือนทำเมินเฉย นะคะไม่แคร์ความรู้สึกอะไรเงี้ยนะคะปฏิเสธ ทำให้ตัวของคุณคือเหมือนกับว่าเออไม่เป็นไรนะ เออความรัก ที่เขาไม่ได้รักเรานะไม่ต้องสนใจ แต่นะคุณเหมือนกับว่าตั้งแต่คุณถูกปฏิเสธหรือว่าถูกมองว่า เป็นคนที่ ไม่ดีไม่เหมาะสมหรือว่าอาจจะถูกสังคมเพื่อนนะคะพูดถึงในแง่ไม่ดี ตัวของคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรหรอกนะกับคำพูดเหล่านั้น นะกับการนินทาของคนเหล่านั้น แต่ว่าคุณเนี่ยคือแบบก็ฉันก็จะเป็นแบบนี้แหละฉันเป็นคนแบบนี้ฉันเป็นคนโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ความเจริญก้าวหน้าของชีวิตใครที่มองฉันเป็นคนไม่ดีหรือว่าจับผิดฉันให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีฉันฉันไม่ว่าหรอกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็รู้ความจริงเองแล้วทุกคนจะเสียดายนะที่แบบ ไม่ได้มีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนกับฉันในอนาคตเพราะว่าฉันรู้ตัวฉันดีว่าฉันมีสิ่งดีๆในชีวิตนะฉันเป็นคนที่แบบเหมือนสามารถจะช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำคนอื่นได้ นะหรือว่าอาจจะเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นได้อารมณ์เนี้ยคุณคิดว่าคุณน่ะมีดี นะคะคือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องง้อใคร คนอื่นต่างหากล่ะควรที่จะสำนึกผิดหรือว่าเหมือนกับว่า มารู้จักกับคุณเป็นเพื่อนกับคุณแล้วเขาจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับคืนไปแต่นะคุณก็ปล่อยให้ระยะเวลานะมันเป็นเครื่องพิสูจน์ความดีของคุณเราไม่ต้องจำไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ไข หรือว่าไปแก้ตัวใดๆกับคนเหล่านั้นสุดท้ายแล้วเขาจะรู้ความจริงเอง นะนี่คือพลังงานของคุณนะคะที่ส่งผลทำให้ คนที่เขาคิดบ่อนทำลายคุณเนี่ยนะคะในด้านของชื่อเสียงนะในด้านของการกระทำ นะเขาได้รับผลกรรมตรงนั้นแล้วสะท้อนย้อนกลับหาพวกเขาหมดแล้วนะคะไม่มีใครทำอะไรคุณได้แน่นอนนะกด subscribe รับพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ